เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ คันเก่านะครับก็ออกไปแล้วนะครับของฮิตาชิ200นะฮะคันนั้นออกไปแล้ว แล้ววันนี้มีเข้ามาใหม่เสริมทัพนะใหญ่ๆอีกหนึ่งคันนะครับ KOMATSU 200-5ครับตัวนี้แหมตัวนี้ออกมาแบบ จำๆเลย โซ่นี่จะขาดไหมทำไมมันตึงอย่างเลย <laughs> นะฮะ200รุ่น5ครับ นี่ฮะดูแห้งๆเลยครับพวกระบบ ไฮดรอลิกนะฮะแห้งๆเลย บุ้งกีก็ยังสวยๆอยู่ คือรถพร้อมใช้ครับคันนี้มีแอร์ด้วยนะเขาบอก ช่องมาวินไปซื้อเอานะครับ นะฮะหลังจากที่ เราเอามาจอดตรงนี้ใช่ไหมของไอ้รุ่น ของอะไรล่ะ200นะครับ200รุ่น ของฮิตาชิสีเขียวอะนะฮะพี่ใหญ่ตัวนั้นก็ไปก็เอาตัวนี้เข้ามาแทน นะฮะ ดู ใครหาอยู่นะฮะ200พร้อมงานช่วงนี้ก็ ซื้อไว้เลยนะครับเพราะว่าเข้าหน้างานเดี๋ยวจะ หายากนะ ตัวนี้นะฮะส่วนนี้ถ้า เจ้าของรถไม่จำเป็นไม่ขายออกนะ เนี่ยดูครับ มีแอร์ด้วยครับนี่แอร์นะฮะคอยอันนั้นจะเป็นคอยเย็นคอยร้อนนะครับ นะ นี่ดูโซ่ครับตึงๆจะขาดไหม โซ่จะขาดไหม <laughs> ดูครับ นู่นลงโรลเลอร์นะฮะ ยังแน่นๆเลยช่วงล่าง นี่คันนี้ก็ยังอยู่นี่คันนี้ ใครมาจอดไว้อย่างนี้นะ นี่คันนี้ก็ยังอยู่นี่ป่าขึ้นแล้วนี่ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทรถพร้อมใช้งานแต่ที่สำคัญคันนี้นะครับ รถมีทะเบียนฮะ มีทะเบียนด้วยนะ ตัวนี้ มีทะเบียน เลยนะครับผม เข้างานหลวงได้เลย อ๋อตีเล็กสายมัน ตีเล็กสายมันครับช่อง YouTube มาเดี๋ยวมาดูอันนี้ดู นี่ดูครับ ยางแห้งๆเลยไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะเนี่ยมาแบบไหนไปแบบนั้นนะฮะแมคโคร โซ่ใบแท็กใบเถิกก็ยังอยู่ครบนะ ฮะตึงๆเลย เขาว่าเขาเปลี่ยนปั๊ม วีอะไรมาสักอย่างนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาปั๊ม โอ้โหเสริมตรงนั้นฮะ เสริมหูตรงนั้นหน่อย เห็นไหมฮะเสริมมีเสริมนะครับ แล้วก็ มันจะมีดามตรงนั้นนิดนึง นะฮะ2 อัน 3 อันฮะ มีดาม ไว้เห็นไหมฮะ arm ครับ arm boom นะฮะสื่อ ของสับแพทย์แต่เขาว่าแขน <laughs> แมคโครนะฮะ นี่ฮะช่วงล่าง น้ำมันก็ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่กันมีตรงนั้นเยิ้มนิดนึง ตูดหนาๆเลย นี่คันนี้ก็ยังอยู่ครับ120ชอบร้อยลี่หรืออะไรตัวนี้ตัวเดินข้างหนึ่งไม่ค่อยดีนะครับเป็นวางเครื่องของอานามา ของ ฮีโน่ EH 700มาแต่รถก็ยังสวยอยู่นะตัวนี้ใช้งานได้อยู่แต่เดินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มาไปดูข้างบนครับห้องเครื่อง นะฮะ บงกีก็ยังดีๆอยู่ นะฮะเขาเปลี่ยนปั๊มมาใหม่เขาว่า เปลี่ยนปั๊มมาไหนไม่รู้ เครื่องเดิมครับ ยังเป็น KOMATSU อยู่ นะฮะตัวนี้ เทอร์โบ นี่ท่อแต่งนี่มีกอง ข้างบนด้วย เครื่องก็เยิ้มหน่อยครับแมคโคร <laughs> มาเดี๋ยวมาดู สตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดู นี่มีราวแต่งด้วย มีที่ เสาอากาศ ไว้สำหรับ สายไฟเปล่า ข้างบนก็ดามหน่อยนะฮะ แต่สภาพก็ยังโอเคนะครับ ธรรมดาครับ แมคโคร งานหนักนะครับ ที่สำคัญมีทะเบียนด้วยตัวนี้ นะฮะ-5ครับ แผ่นเพจยังอยู่ มาดูห้องเก๋ง ห้องเก๋ง เฮ้ยอย่าบอกนะล็อก เฮ้ย เปิดไม่ออก บอกนะไปเปิดข้างใน โอ้ นี่ครับของแท้ของแท้ ตรงนี้เลื่อนตรงนี้ครับ นี่ control สั้นครับ ที่จับโทรศัพท์แล้วโอ้นั่งดีอะ ระบบไฟฟ้าไม่รู้เขาตัดเอายังมาเดี๋ยวมาสตาร์ทดู นี่ ไฟขึ้นครับ คันเร่งอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มีคันเร่งไหมเนี่ย นี่เปล่า ได้ทำมันค้าง เอ๊ะ รถพวกนี้ไม่มีคันเร่งเหรอ นี่เปล่า ขับไม่เป็นครับ แล้วมันจะติดไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ฟังเสียงแล้วครับนี่ ขับไม่เป็นครับนี่กล่องไฟก็ยังมีนะอย่างเงี้ย ฮัลโหลครับ ครับ 3,000บ่ อยู่ใส่ครับ รถอยู่ใส่ครับ สีชมพูอันอยู่พุ่นบ่อยู่อันขอนแก่นบ่ โอ้ครับผมเดี๋ยวขอเบิ่งรูปนะ ครับผม อ๋อได้ครับ ได้บ่ไม่หยัง ครับ เพราะว่ารถเนาะ ครับผมรถ น้อยผมบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก อืมครับผม ครับผมครับผมได้ครับ โอ้เจอแล้วครับ นี่ น่าจะใช่ ใช่ไหมนี่ ไม่น่าใช่ อู้ ไม่เป็นครับเอาโอกาสหน้าแล้วกันครับ <laughs> โอ้ไม่เป็นครับ ไม่สตาร์ทเดี๋ยวมันพัง กล่อง เฮ้ย หัวแตก นี่ไงเห็นแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงคันเร่ง นี่ โอ้ ติดแล้วหาตั้งนาน เปิดแอร์ดูดิ อ้าว อ้าวแอร์เย็นเฉย อู้ แอร์เย็นด้วยครับนี่ฮะ แอร์เย็นนะเนี่ย โอ้ โหแต่ครับ นะ พร้อมใช้แล้วครับ มัน ทั้งถือทั้งขับมันไม่ค่อยนะเท่าไหร่ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับไป อันนี้ก็พร้อมใช้ละ ใครหาอยู่พี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะฮะสำหรับ KOMATSU นะฮะ KOMATSU 200 รุ่น 5 ครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับ